สวัสดีค่ะ มื้อนี้นิภาพรอยากมาเล่านิทานเรื่องหนึ่งให้พี่น้องฟังนะคะ นิทานเรื่องหนึ่งก็คือว่าเป็นนิทานที่เกิดการใช้เงินเกินตัวค่ะพี่น้อง มีครอบครัวหนึ่งน่ะค่ะ อยากได้รถนะคะ และทีนี้ผู้ถามผู้ลูกแล้วก็ผู้ลูกก็บ่อยากได้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าผู้อีกผู้หนึ่งก็อยากได้นะคะพี่น้อง อยากได้รถมาใช้มาหยังใช้สอย ถามผู้ลูกแล้วผู้ลูกก็บ่อยากได้ แต่บัดทีนี้ก็อักไปซื้อนะคะพี่น้อง อักไปซื้อ และทีนี้ผู้ทางลูกเขาก็บอกว่าบ่เอาบ่เอา ไปอักไปซื้อค่ะพี่น้อง แล้วก็มาเป็นหนี้ พอมาเป็นหนี้แล้วก็ส่งได้อยู่นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ปีแรกแรกก็ส่งได้อยู่นั่นล่ะ ปีถัดมาก็เริ่ม เริ่มล้าหล่อย ส่งบ่ได้ค่ะพี่น้อง ก็มาบอกทางลูกว่า รถคันนี้คันส่งแล้วแล้วก็แม่นของสูนั่นล่ะ อันนี้มันบ่แม่นค่ะ เพราะว่าเขาบ่ได้อยากได้ตั้งแต่แรกนะคะ เว้าแบบนั้นก็บ่ถูกนะคะ เพราะว่าเขาบ่ได้อยากได้ตั้งแต่แรก แล้วก็มีชาวบ้านน่ะค่ะ ชาวบ้านบางคนนะคะ บอกว่า เอ้า ก็ให้เขานั่นได้ช่วย เขาหาเงินหาคำได้หลายอยู่ ก็ให้เขาได้ช่วยอะ เอ้า อันนี้ก็เว้าบ่ถูกนะคะ เพราะว่าเขาหาเงินหาคำได้หลายก็จริง แต่ว่าเขาบ่ได้ต้องการตั้งแต่แรก เขาบ่ได้อยากได้รถคันนี้มาตั้งแต่แรกน่ะค่ะ เพราะว่าเขาบ่ได้ต้องการ คันมันเป็นเงินสดเขาบ่ว่าดอกค่ะที่จะเอามาให้เขา ที่มันปลอดหนี้น่ะค่ะ ที่บ่มีหนี้อะ เขาบ่ได้ว่า แต่ว่ารถคันนี้มันยังเป็นหนี้อยู่เลยค่ะ แต่เหมือนกับยัดเยียดหนี้สินมาให้กันใช้ช่วยใช้แทนน่ะค่ะ อันนี้มันก็บ่แม่นนะคะ แม่นบ่คะ เพราะว่าการที่เขาหาเงินได้ หาเงินได้หลายจั่งซี้ก็บ่แม่นว่าเขาจะมา อ่า ปรนเปรอครอบครัวหรือว่าเขามา อ่า ใช้หนี้แทนกันน่ะค่ะ มันบ่แม่นนะคะ เพราะว่าความต้องการที่อยากได้รถคันนี้ก็บ่แม่นเขาน่ะค่ะ ก็บ่แม่นลูกผู้ ผู้ที่เขา อั่น ยัดเยียดหนี้ให้นะคะ เพราะว่าเขาก็บ่ได้ต้องการตั้งแต่แรก นั่นล่ะค่ะ นิทานเรื่องนี้ก็จะเห็นได้ว่า อั่น การใช้เงินที่ยัดเยียดให้กัน หนี้สินให้กันจั่งซี้มันก็บ่ถูกต้องค่ะ ไอ้คนไทบ้านน่ะก็มาบอกว่าก็นั่นเดะลูกผู้นั้นลูกผู้นี้ อ่า อันนี้มันก็บ่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าคนที่เขาหาเงินน่ะค่ะ เขาก็มีความฝัน เขาก็มีเป้าหมายที่เขาอยากเฮ็ดอยากทำคือกัน คันเขาอยากได้เขาก็อยากเอาตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าอันนี้เขาบ่ได้ต้องการก็ยัดเยียดให้เขา นั่นล่ะค่ะ นิทานเรื่องนี้ก็บ่งบอกถึง อ่า การยัดเยียดหนี้สินให้ลูกแบบนี้มันก็บ่ดีนะคะ แม่นบ่คะพี่น้อง หนี้ไผหนี้มันก็แก้ไขเอาเองนะคะ อย่าเฮ็ดให้ อ่า เบิดความศรัทธาน่ะค่ะ เพราะว่าถ้าเราศรัทธาผู้ใดแล้วเราก็ให้ใจล้วนล้วนเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้คือมันเบิดความศรัทธาต่อกันน่ะค่ะ แม่นบ่คะ เบิดความศรัทธาเพราะว่าบาง บางสิ่งบางอย่าง ค่าใช้จ่ายที่มันบ่ได้เกิดจากตัวของเราเองจั่งซี้น่ะ เราก็บ่อยากไปรับผิดชอบ แล้วก็เฮ็ดให้ทะเลาะกันระหว่างผัวเมียเขาน่ะค่ะ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่าง อ่า ที่เฮ็ดไปมันต้องไปรับผิดชอบหนี้สินของทางบ้านจั่งซี้ มันก็เฮ็ดให้ผิดกันอีกไปยาวยาวเลยค่ะทีนี้ นั่นล่ะค่ะ บ่สมควรเฮ็ดนะคะ เรื่องแบบนี้ ก็เรื่องหนี้สินจั่งซี้ก็บ่สมควรที่จะมาเว้าให้คนที่เขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้สร้างหนี้นำน่ะค่ะ บ่ต้องมาเว้านะคะ เพราะว่าหนี้ไผหนี้มัน ผู้ใดเอาหนี้มาก็แก้ไขด้วยตัวของเจ้าของเอง ตอนที่ไปเอาหนี้ก็บ่ได้มาบอกเขา ตอนที่ไปเอาเงินมาก็บ่ได้มาบอกเขา แต่ตอนมาใช้หนี้กลับมาบอกเขาจั่งซี้มันก็บ่แม่นนะคะ คิดพิจารณาเบิ่งดีดีนะคะ ว่าสิ่งที่เฮ็ดนี่มันถูกต้องแล้วไป แม่นบ่ล่ะคะ